ตอนที่ 6 ของนิยายเรื่องรักไม่สิ้นสวาทไปฟังกันเลยค่ะ มารดาของนรีกานต์เข้ามาเรียบๆเคียงๆถามลูกสาวในวันรุ่งขึ้น เขาว่าไงมั่งล่ะ แม่เอ่ยถามขึ้นด้วยความอยากรู้ ไม่ว่าไงหรอกค่ะ หนูอยากทำอะไรก็ทำไป แล้วเขาให้ค่าใช้จ่ายมามั่งหรือเปล่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ่ายไปเยอะเหมือนกันนะ ค่ะให้มาแล้ว หญิงสาวตอบสั้นๆ เมื่อนึกถึงสมุดบัญชีที่เขาทำไว้ให้ จำนวนเงินในนั้นพอใช้เป็นปีสำหรับหล่อนและครอบครัวทีเดียว แล้วเขาจะให้เราอยู่ต่อใช่ไหม แม่ถามอย่างเป็นกังวล ไม่มีกำหนดค่ะ เขาจะแต่งงานกับแม่คนนั้นหรือเปล่า คำถามนี้ทำให้หล่อนชักลังเล คงไม่มั้งคะ แกเชื่อเขาเหรอ แม่ถามย้ำ ความจริงนรีกานต์ไม่เชื่อหรอก แต่หล่อนกำลังภาวนาให้มันเป็นความจริง และสงสัยขึ้นมาเป็นครามครันว่าถ้าเขาไม่พึ่งกนกวลีเขาจะทำยังไงกับตัวเอง มันน่าคิดนัก เมื่อทิติรู้สึกตัวมือของเขาคว้านไปหาร่างนุ่มนิ่มที่นอนแนบข้างมาทั้งคืน แต่คราวนี้วาดแขนไปสุดแขนก็ไม่สะกิดกับอะไรสักนิด ชายหนุ่มทรงตัวขึ้นอย่างไม่พอใจและค่อนข้างใจหาย เกือบ7 วันที่ต้องนอนคนเดียวอยู่ที่สำนักงานเก่าๆของเพื่อนทรมานพอดู เขาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าโง่ไปคนเดียวแท้ๆที่คิดจะงอนใส่หล่อน นริการคิดถึงแต่เหตุผล ไม่ได้รู้สึกด้วยหัวใจเลยกระมัง หล่อนทำทุกอย่างเพื่อหน้าที่เพื่อตอบแทนบุญคุณ และด้วยเหตุผลสมควรจนเขาใจแป้วเสียทุกครั้ง แล้วอาการตอบสนองน่ารักน่าประทับใจ อันไม่มีใดเปรียบเล่า เพราะอะไร หน้าที่เหตุผล หรือเพราะธรรมชาติของหล่อนเอง ทิติรู้สึกยิ่งคิดยิ่งปวดขมับและนอนต่อไปไม่ได้ เขาลุกขึ้นคว้าเสื้อคลุมมาสวม แล้วเดินเข้าไปจัดการตัวเองในห้องน้ำ และกลับออกไปแต่งตัวในห้องของตนเองก่อนจะเดินออกไปอีกประตูของห้อง วันนี้ทั้งบ้านดูเงียบกริบไปถนัดใจ ไม่มีคนรับใช้เดินไปเดินมาทำความสะอาด หรือเก็บผ้าไปซักอย่างเช่นเคย หล่อนนึกว่าเขาหมดหนทางต้องจัดการประหยัด ถ้าเหนื่อยมากๆ หล่อนจะทนกับเขาได้กี่น้ำ เขานึกถึงกนกวลีและวันวานในสัปดาห์ที่แล้ว ปฏิกิริยาโต้ตอบของนรีการทำให้เขาคิดมาก จนตัดสัมพันธ์กับกนกวลีไปในที่สุด และเริ่มติดต่อทำธุรกิจกับผู้ร่วมหุ้นคนใหม่ หนทางสำหรับเขา มันไม่ตันเกินไปนัก และดูจะมีความหวังพอดู ผิดกับเรื่องหัวใจที่ทำท่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ กลับมาถึงหล่อนก็ทำให้เขารู้ว่าไม่อยากมีลูก และไปทันทีที่เขาแต่งงานกับกนกวลี ทิติรู้สึกท้อถอยอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งเสียกว่าหมดตัวด้วยซ้ำ เพราะเมื่อไม่มีนรีกาญ เขาก็ไม่อยากไปมีสัมพันธ์กับใครอีกแล้ว ชายหนุ่มเดินสำรวจไปทั่วบ้าน เห็นรถเก๋งคันใหญ่จอดนิ่งอยู่ในโรงเก็บรถเรียบร้อย ส่วนรถของเขาถูกจอดเอาไว้ใกล้ๆ ร่างเปรียวของเขาในเครื่องแต่งกายสบายๆและทะมัดทะแมง เดินสอดมือใส่กระเป๋าเรื่อยเฉยไปรอบๆบ้าน เขานึกถึงวันแรกที่เจอหล่อน ช่วยเหลือหล่อน และลาหล่อนด้วยจุมพิตที่ทำให้ตนเองนอนไม่หลับไปหลายเพลา เพราะอยากกลับไปหาหล่อนอีกครั้ง และในที่สุดก็ได้โอกาสพามาอยู่ด้วยกันจนได้ เขานึกถึงวันแรกที่ตัดสินใจเข้าไปหาหล่อน และพบว่าหล่อนก็รอเขาอยู่เช่นกัน สิ่งที่เขาได้รับมันเป็นความสุขความประทับใจที่ไม่คิดว่าจะลืมได้ในชีวิตนี้ เขาอยากจะบอกเหลือเกินว่ารักหล่อนสุดหัวใจ แต่นรีกาญจะเชื่อเขาเพียงไหน ทำสีหน้าตระหนกตกใจ ไม่เชื่อหรือขบขัน นรีกาญแหวกม่านออกไปเห็นเขายืนอิงประตูอยู่ ใบหน้าที่ขบคิดหนัก เหมือนมีอะไรให้คิดอย่างมาก เขาคงหนักใจเรื่องของตนพอสมควร มิหนำซ้ำยังต้องมารับภาระหล่อนและครอบครัวอีก ถ้านรีกาญมีตัวคนเดียว เธอก็คงไปจากเขาเสียแล้ว ทิติคงจะหายใจคล่องขึ้น แต่นี่หล่อนมีภาระแขวนคอมาด้วย จะปลีกหนีไปไหนเสียก็ไม่ได้ หญิงสาวได้แต่ยืนมองเขาด้วยจิตใจห่อเหี่ยวไม่รู้จะทำยังไงดี เธอแอบมองเขาผ่านผ้าม่านหน้าต่างซึ่งเป็นลูกไม้โปร่งด้านในออกไป แล้วบอกตัวเองว่ารักผู้ชายคนนี้สุดหัวใจ รักจนเห็นใจ และคิดหาเหตุผลเพื่อเขาได้ทุกอย่าง ที่หล่อนขู่ว่าหากเขาแต่งงานกับกนกวลีแล้วหล่อนจะไปนั้น พอถึงเวลาจริงๆ นรีกาญก็สงสัยในใจอยู่ว่า จะไปจากเขาได้แน่เหรอ หล่อนแอบมองเส้นผมของเขาที่ปลิวไปตามแรงลม มองใบหน้าคมสันด้านข้างที่ประทับตาและประทับใจทั้งยามหลับและยามตื่น มองดูเชิ้ตตัวหลวมที่ถูกลมตีจนแนบไปกับบ่ากว้าง ต้นแขนแข็งแรง และช่วงเอวตึงไปถึงกล้ามเนื้อ ช่วงขาของเขาแม้จะซ่อนอยู่ในกางเกงขายาวเช่นนั้น ก็มองดูสมส่วน เชิดชูบุคลิกให้น่าสนใจ หล่อนอยากเดินไปกอดเขาและปลอบเขาแทบขาดใจ แต่เมื่อนึกถึงฐานะของตนเอง เป็นเพียงผู้หญิงหลังม่านเกียรติยศของเขาเช่นนั้น ก็ต้องทอดถอนใจ ชีวิตของหล่อนและเขาถึงแม้จะใช้ร่วมกันในบางระยะอย่างวันนี้ แต่ในอนาคตคงกลายเป็นเส้นขนาน เมื่อเขาพานพบสตรีที่มีความหมายจริงจังกับเขาเป็นแน่แท้ ยิ่งคิดดริกานต์ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มฟุ้งซ่านและเจ็บปวดขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวละสายตาจากภาพของบุรุษรูปงามที่ยืนพิงเสากอดอกอยู่หน้าประตู แล้วเดินไปช่วยมารดาด้านหลังครัว ไม่มีอะไรจะทำลายความเจ็บปวดได้ชะงักเท่างานที่วุ่นวายเลยจริงๆ เวลาล่วงเลยไปจนสายมากแล้ว เขาก็ยังไม่เข้าบ้าน หล่อนจึงรีบออกไปเมียงมองหา เห็นเขานั่งเงียบอยู่ที่ชิงช้าหลังบ้าน ทิติหันมามองเมื่อหล่อนเข้าใกล้ อะไรบางอย่างในดวงตาของเขาทำให้หัวใจของหล่อนกระโดดขึ้นวูบหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆห่อเหี่ยวลงเมื่อสำนึกในความจริงที่ปฏิบัติไม่ได้ ไปทานข้าวเถอะค่ะ เขามองหล่อนเฉยเมื่อได้ยินที่พูด แล้วยื่นมือมาดึงร่างบางในชุดอยู่บ้านสบายๆไปนั่งด้วยกัน หญิงสาวไม่อยากจะขัดใจก็ยอมให้เขารั้งเข้าไปกอด ปล่อยให้เขาแกว่งชิงช้าไปมาเบาๆ ฝ่ามืออบอุ่นของชายหนุ่มเลื่อนขึ้นจากเอวมาบีบต้นแขนนุ่มขณะก้มลงกวาดสายตาไปทั่วใบหน้าของหล่อน ปลายนิ้วของเขาไล่เลื่อยขึ้นมาตามบ่าไหล่บอบบาง แล้วมาหยุดอยู่ที่มวยผมเบาๆที่หล่อนติดกิ๊บเอาไว้ง่ายๆ ลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาเบาบาง ขณะที่เขาปล่อยผมของหล่อนให้สยายลงแล้วกดศีรษะเล็กๆลงกับบ่ากว้างของตนเอง บอกผมสิรี คุณมีความสุขบ้างไหมตอนนี้ นรีกานต์นึกถึงอ้อมแขนของเขาเวลานี้แล้วพยักหน้า ค่ะ แล้วถ้าเราอยู่อย่างนี้ตลอดไป คุณจะไปจากผมหรือเปล่า คำถามต่อมาของเขาทำให้หล่อนขมวดคิ้วก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองอย่างสงสัย คุณพร้อมที่จะให้เพื่อนฝูงรู้เรื่องของฉันหรอคะ ก็ไม่มีปัญหานี่ ในเมื่อคุณไม่เคยมีใครนอกจากผมอยู่แล้ว ประสบการณ์ทำให้ทิติพูดถึงหล่อนได้เต็มปาก คุณจำได้ไหมคะว่าเคยพูดถึงเรื่องทะเบียนสมรส หล่อนเสี่ยงที่จะทวงถามจากเขาโดยไม่แน่ใจนัก ทิติมองในตาคู่สวยของหญิงสาวอย่างค้นคว้าแล้วเลิกคิ้วสูง อยากได้งั้นเหรอ ถ้าคุณจะให้ได้ มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะรี ผมตั้งใจจะให้คุณอยู่แล้วเมื่อวันที่วุ่นวายนั้น ก็หาวันที่ไม่วุ่นวายสักวันสิคะ งั้นตกลงเราจะจดทะเบียนกัน เขาบอกหล่อนด้วยน้ำเสียงจริงจัง เพื่อลูกที่อาจจะมีและเพื่อความถูกต้องของการอยู่กันของเรา หล่อนสรุปออกมาเบาๆ แค่นั้นเองเหรอรี ทิติถามน้ำเสียงที่ปิดบังความรู้สึกไว้อย่างมิดชิด หล่อนถอนใจยาวแล้วยิ้มให้เขาก่อนจะตัดบทเฉยๆไปเสียว่า ไปทานข้าวเถอะค่ะแม่กำลังรอ แล้วก็ลุกขึ้นดึงให้เขาเดินตาม พอตกบ่ายขณะที่ทิติอยู่ในห้องทำงานนฤมลก็เข้ามากระซิบกระซาบข้างหูพี่สาวว่า พี่ลี พ่อมา คำบอกเล่านั้นเล่นเอาผู้ที่เป็นพี่ตัวเย็นเฉียบอย่างตกใจ เพราะการปรากฏตัวของนายศักดิ์แต่ละครั้งนำมาซึ่งความยุ่งเหยิงและวุ่นวายบ่อยๆในระยะหลังๆ แม่รู้หรือยัง รู้แล้วกำลังคุยอยู่หน้าบ้าน นรีกานต์ถอนใจยาว ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไงกับพ่อดี หล่อนนั่งเฉยอยู่นานจนกระทั่งตัดสินใจได้ในที่สุด จึงลุกเดินตามนฤมลออกไป นายศักดิ์หันมามองลูกสาวคนโตนิ่งอย่างรอคอย นรีกานต์สังเกตดูสีหน้ามารดาที่ไม่ค่อยดีนัก แล้วนั่งลงร่วมวงด้วย พ่อเขากำลังลำบาก แม่หล่อนบอก ที่ขายลูกไม่ได้ดั่งใจนึกหรอคะ ลูกสาวย้อนถามออกไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบ มองดูบุรุษผู้ให้กำเนิดอย่างตำหนิ ใจของหล่อนนั้นแม้พ่อจะเป็นพ่อ แต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะทำลายชีวิตของลูก ไม่ว่าด้วยวิธีใด อย่าโกรธพ่อเขาเลยนะลี พ่อเขาอยากมาอยู่ที่นี่ด้วย คำพูดต่อมาของแม่เล่นเอานรีกานต์เงียบงันไปนาน นานเท่าไหร่คะ ตลอดไปลูก พ่อจะอยู่กับเราโดยไม่ไปไหนอีก แม่เป็นผู้ตอบแทนและมองหน้าลูกสาวด้วยความหวัง นรีกานต์รู้ดีว่าแม่รักพ่อแค่ไหน รักเสียจนอภัยให้พ่อครั้งแล้วครั้งเล่าไม่สิ้นสุด และพ่อก็ไม่เคยหยุดที่จะสร้างความเจ็บช้ำให้แม่เลย หญิงสาวพยายามดูพ่ออย่างค้นคว้าว่าคราวนี้พ่อมีแผนการอะไรอีก พ่อสัญญาสิคะว่าจะหยุดเหล้า นรีกานต์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม่จะพยายามให้พ่อเขาหยุดลงทีละนิดนะ แล้วเดี๋ยวคงเลิกได้เอง เรากำลังลำบากนะคะพ่อ ไม่มีเหลือเฟืออย่างที่พ่อคิด เพราะฉะนั้นขอให้พ่อเห็นใจเราด้วย เราจะอยู่ด้วยกันที่ตึกนั้น แม่ชี้ไปยังตึกสีเขียวเล็กๆที่ปิดตายมานาน นรีกานต์มองตามแล้วขมวดคิ้ว หนูไม่รู้เลยว่านั่นคุณทิติไว้ใช้ทำอะไร ถ้าแม่กับพ่อพอใจตรงนั้น หนูจะพูดกับเขา แต่หนูบอกไว้ก่อนนะคะพ่อ อย่าพยายามสร้างความเดือดร้อนให้หนูและครอบครัวของหนู ไม่งั้นพ่อจะหาว่าหนูใจร้ายไม่ได้นะคะ ความไม่ไว้ใจและหวาดกลัวในการกระทำของผู้บังเกิดเกล้าทำให้นรีกานต์ต้องตัดไม้ข่มน้ำเอาไว้ก่อน หญิงสาวปลงใจเชื่อพ่อไม่ได้เอาจริงๆ หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องเกิดเรื่องแทบทุกครั้งที่เจอหน้าบิดา จบตอนที่ 6